ชายคนนี้แค่ยื่นของขวัญเล็กๆ น้อยๆ ให้เพื่อนบ้าน แต่ความหวังดีนี้กลับทำให้ตำรวจสงสัยซะงั้น พอตำรวจถามถึงที่มาของเขาก็ตกใจ รีบลากรถเข็นหนีไปเลย แต่ตำรวจก็เข้ามาขวาง แล้วจับใส่กุญแจมือทันที ไม่เปิดโอกาสให้แก้ตัวเลยนะ แต่พอโดนลากไปโรงพักเรื่องไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ตำรวจรุ่นพี่ไม่แค่ปล่อยตัวเขายังเลี้ยงเบอร์เกอร์ แถมให้ดูบาสเกตบอลด้วย ส่วนตำรวจใหม่ที่จับเขามาต้องนั่งปั่นรายงานจนหัวหมุน แถมโดนสั่งให้คุ้มกันเขาจนกว่าจะแจกของขวัญเสร็จไม่ใช่เพราะเขามีเส้นสายใหญ่นะ แต่กลับกันเลยตำรวจรุ่นพี่รู้จักเขาดีอยู่แล้ว ชายคนนี้ชื่อเจมส์ตัวเป็นผู้ใหญ่ แต่ความคิดเหมือนเด็กแปดขวบ เขาชอบเข็นรถเดินไปทั่วหมู่บ้านทุกวัน อาจจะดูแปลกๆไปบ้าง แต่ไม่เคยทำร้ายใครเลยนะ สิ่งที่เจมส์ชอบที่สุดคือ การยืนเกาะรั้วสนามบอลดูนักกีฬาซ้อมเงียบๆ วันหนึ่งมีนักกีฬาเตะบอลพลาดออกนอกสนาม มาตกตรงหน้าเจมส์พอดี เขาเลยนึกว่าเป็นของขวัญ ก็เลยเก็บลูกบอลกลับบ้านไปเฉยเลย นักกีฬาไปฟ้องโค้ชทันที แต่โค้ชก็แค่ขำๆ วันต่อมาพวกนักกีฬาก็เลยแกล้งเจมส์ไว้ในห้องเก็บของ พอโค้ชรู้เรื่องเข้า นอกจากจะลงโทษหนักแล้ว ยังชวนเจมส์มาเป็นผู้ช่วยด้วยนะ ตอนแรกเจมส์กลัวมากเลยนะ ขนาดชื่อตัวเองยังไม่กล้าบอก แต่ความใจเย็นของโค้ชทำให้เจมส์ค่อยๆ เปิดใจ พอโค้ชไปส่งเจมส์ที่บ้านก็ได้เจอกับแม่ของเขา แม่กลัวลูกโดนแกล้งอีก เลยปฏิเสธที่จะให้เจมส์ไปยุ่งกับทีม แต่พอเห็นเจมส์ยิ้มกว้าง กอดวิทยุที่โค้ชให้ แม่ก็ใจอ่อนยอมจนได้ เจมส์ช่วยงานในทีม และคอยเชียร์ทุกคน ทีมที่เคยแพ้รวด ก็เริ่มกลับมาชนะได้ ส่วนใหญ่ก็เพราะพลังจากเจมส์นี่แหละ แต่พวกผู้ปกครองบางคนมองว่าเจมส์เป็นตัวปัญหาและจะไล่ออก โค้ชก็เลยลาออกกลางคัน เพื่อมาดูแลเจมส์แทนซะเลย ทำเอาทุกคนช็อกไปตามๆกัน หลายปีต่อมา เจมส์ไม่เพียงแค่ได้รับการศึกษา แต่ยังเรียนจบจนได้นะ ที่ซึ้งที่สุดคือ ยี่สิบหก ปีต่อมา เขากลายเป็นโค้ชที่เป็นที่รักที่สุดในโรงเรียน และโค้ชผู้มีพระคุณคนนั้นก็ได้เข้าหอเกียรติยศด้วยครับ